ไม่ใช่ว่าจะยึดมั่นถือมั่นในการสร้างบุญสร้างกุศลจ่ออยู่นั่นโอ้นี่ข้าเจ้าตายข้าพเจ้าก็จะไปจ่ออยู่ที่ศาลานั่นแหละจะเห็นไหมล่ะมันจะไม่เป็นผีเฝ้าศาลาเลยโอ้ยห่วงบุญ <laughs> ห่วงบุญ ไม่ได้เอาบุญนั้น เป็นความสุขภายในใจ เวลาสร้างบุญสร้างกุศลห่วงบุญ ห่วงบุญแบบไหนอุ้ยศาลายังไม่เสร็จเจดีย์ยังไม่เสร็จ เสาตัวนั้นกูทานแล้วก็จะเขียนให้กูไหมนอ นี่ตำรานั้นเดี๋ยวทานไปแล้วก็จะเขียนชื่อเราไหมนอ ห่วงแต่เวลาตายแล้วจิตมันห่วงก็เหมือนพระติสสะ ที่ห่วงผ้าจีวร โอ้ผ้าจีวรนี่งามพรุ่งนี้เช้าข้าพเจ้า จะ คลองอย่างดีห่มนุ่งห่มอย่างดีไปบิณฑบาต คนจะได้มองเราพระก็จะได้มองเราโอ้ได้จีวรงาม เห็นไหมล่ะจิตมันจ่ออยู่ที่จีวรนั่นไอ้พวกเราก็จะเป็นเหมือนพระติสสะนั่นแหละ เวลาตายลมมันก็ตีกลับที่ ตายในตอนนั้นจิตมันก็อยู่นั่นจีวรนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ มันก็เลยไปเป็นไรเป็นเรน อยู่ในผ้าจีวรผืนนั้น เห็นไหมคณะสงฆ์จะแบ่งกันนี่ เวลาที่พระตายแล้วอ้าวก็ไม่มีของแล้วถือว่าเป็นของบังสุกุล ไม่มีเจ้าของแล้วนี่ก็ฉีกแบ่งกันเห็นไหมล่ะพระติสสะโอ้ไม่ได้แล้วก็ร้องวิ่งอยู่นั่นแหละ เลยล่อผ้าจีวรอยู่นั่นแหละ ได้ยินเสียงได้ยินถึงโสตทิพย์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยทรงห้าม7 วันเสียก่อนค่อยแบ่งกันนั่นพอ7 วันแล้ว เจ้านี้ก็ตายจากเด่นและขึ้นสู่เทวโลก พระพุทธเจ้าจึงให้ฉีกแบ่งกัน คณะสงฆ์ก็เลยทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเกิดเหตุอันใดพระพุทธเจ้าก็เลยพูดให้ฟังเทศให้ฟัง เพราะว่าพระติสสานี้ตายเป็นเลน เฝ้าอยู่ใน ผ้าจีวรนั่นด้วยความยึดความถือไอ้พวกเราก็จะเหมือนกันนั่นแหละที่เป็นปวกหรือจะเป็นอะไรที่ว่าเฝ้าต้นเสาอยู่นั่นเลย ไอ้ที่พวกมอดที่กอดจอดแจ๊ดแจ๊ดอยู่นี่ที่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเลยหรือยังไงโอ้ก็ฟังเมื่อวานนี้ก็ได้ทำนะเพราะชาวพุทธเราเป็นอย่างนี้ทำไมครูบาอาจารย์จึงไม่สอนหรือครูบาอาจารย์สอนอยู่แต่ไม่ฟัง นั่นเรื่องของเรื่องมัน โอ้ก็ไม่ว่านะไม่ได้มาจากช่วงพ่อแม่ครูอาจารย์นะกล่าวเขาเข้ามาด้วย พ่อแม่ครูอาจารย์บางรูปท่านก็จะสอนอยู่หรอกแต่ว่าอุบาสกอุบาสิกาไม่ฟัง บางรูปท่านก็ไม่สอนจริงเพราะดังที่หลวงปู่เคยอยู่กับครูบาอาจารย์มา ท่านไม่สอน ให้ไปสร้างโน่นไปสร้างศาลานะพวกเราพากันไปสร้างศาลาได้บุญมากอานิสงส์มากก็ไปด้วยกัน เหมือนที่เราช่วงที่เราอยู่วัดบ้านบุงไหวนะ ก็ไปเหมือนกันนั่นแหละ เอาลงไปกรุงเทพนะไปหาพระป่า เพราะว่ามีอะไรล่ะมีลูกหลานที่อยู่ในโรงงานนั้นปั๊บก็ไปแล้วไปติดต่อกันแล้ว บอกเฒ่าแก่ด้วยนะ ว่าจะสร้างโบสถ์นะว่าจะสร้างศาลานะในสมัยนั้นก็เหมือนกัน ก็เราก็ไม่รู้นี่ก็ไม่ได้สอนก็สอนแต่ว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มากชาวพุทธเราช่วยกันนะนั่นก็ช่วยกัน สายนี้ได้เท่าไหร่สายโรงงานนี้สายโรงงานนี้สายบางขุนเทียนบ้าง สายวงเวียนใหญ่บ้างก็ว่ากันไป สายนนทบุรีบ้างก็ว่ากันไป แต่เท่าไหร่ก็มารวมกัน นั่นแหละก็ได้บุญมากได้อานิสงส์มากนั้นไปถวายพระป่าร่วมกันว่าขึ้นรถแล้วก็เหมารถ เหมาแล้วก็เอาเงินจากไหนก็เอาเงินในพระป่านั่นแหละ นั่นแหละเนี่ยก็จ้างหมอลำนะคอยต้อนรับลูกหลานนะ ก็จ้างหมอลำก็เอาเงินจากไหนเงินจากพระป่านั่นแหละ หลวงปู่ก็จะถามว่าบุญมันเกิดได้ยังไง กินเหล้าเอาแล้วตอนนี้ไหนบอกเกินอ้าวใครเป็นประธาน มาฉลองเมาเหล้าตั้งแต่ขึ้นรถนั่น ตั้งแต่ขึ้นรถอยู่ที่กรุงเทพโน่น เมามาเรื่อยๆจนไม่รู้เรื่องรู้ราว เวลาที่จะลงจากรถไปถวาย อะไรล่ะไปถวายพระป่าไม่รู้เรื่องแล้วเมา ไปยุงแขนกันไปไหว้พระรับศีลก็ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย เห็นไหมล่ะไหนละบุญหลวงปู่จะถามบุญเกิดจากการกระทำด้วยกายด้วยวาจาก็จริงแต่มันจะ จดจารึกจดจำไว้ในจิต บุญที่เกิดที่ใจตัวนั้นเลิศประเสริฐที่สุดเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จที่ใจ และร่างกายนี้มันก็แตกสลายไปตามกาลเวลามันบุญและบาปดีและชั่วติดในจิต นั่นมันเป็นตัวคอมพิวเตอร์ เป็นตัวเก็บข้อมูลต่อภพต่อชาติต่อไปต่อภพต่อชาติต่อไปมันเป็นอย่างนั้น ก็ดังที่เห็นทุกวันนี้นะก็ดังที่เห็นกัน ดังที่ได้ยินเมื่อวานนี้ก็มันก็เป็นธรรมนะ ลูกเขาก็ไม่รู้ แล้วก็รู้อยู่แต่ว่าก็ต้องทำ เราก็พิจารณาไตร่ตรองทำไปเรื่อยๆในรถโอ้ นี่เลยชาวพุทธเราตกทุกข์ได้ยากตกละกรรมลำบากขนาดนี้เจ้าเลย ปฏิบัติตามเทหลวงประดาตายอยู่วัดเจ้าหลวงประดาตายความโกรธความเกลียดอิจฉาริษยาตาร้อนก็ยังอยู่ความน้อยเนื้อต่ำใจก็ยังอยู่อ้าว นี่เป็นอย่างนั้นเลย ต้องการให้ครูบาอาจารย์ยกย่องสรรเสริญอย่างเดียว อ้าวทำไมจึงไม่คิดถึงบุญตัวเองที่ทำแล้วสมบริบูรณ์ใครจะด่าใครจะว่ามันเรื่องของใครเรื่องของมันบุญเราได้กระทำแล้วชุ่มเย็นแล้วที่ใจไม่สะทกสะท้าน เราทำถูกต้องแล้วนี่ก็เหมือนหลวงปู่นี่ มุจคณะจะบอกว่าเราหิวแสง เราอยากดัง คิดผิดหลวงปู่อยากดีตามธรรมตามวินัย ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วยแม้อุบาสิกาเข้าใจด้วยพระรูปนี้ไม่ใช่พระอยากดังแต่เป็นพระอยากดี หลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหนล่ะ หลวงปู่พูดส่วนรวมเท่านั้น เรื่องพระวินัยเรื่องการจับจ่ายใช้เงินใช้ทองก็ตามหรืออะไรก็ตามนี่เพื่อส่วนรวมทั้งนั้น เพื่อความสามัคคีทั้งนั้น เพื่อการเป็นพระดีทั้งนั้น ให้เราไปประจบประแจงโยมนี่โอ้ ก็เหมือนกับประทุษร้ายตระกูล ประจบคฤหัสถ์ นี่พอหลวงปู่พูดขึ้นก็บอกว่าหลวงปู่ประจบคฤหัสถ์ <laughs> ต่างกันละฟ้ากับดินนะ ก็ฟังดูที่หลวงปู่ประจบใครล่ะ นั่นหลวงปู่เอาความจริงวัดเลย พระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนี้เราก็เอาอย่างนี้ ถ้าหมู่คณะบอกว่าเราไม่ดี จะประชุมกัน ฆ่าแกงเราเราก็ยอมแล้วนี่เราไม่สะทกสะท้าน กิ่งพุทธการ จะให้โลกได้จารึกไว้ว่ามีพระ เล็กพระน้อยพระโง่โง่รูปหนึ่งยอม มอบกายถวายชีวิตกับธรรมกับวินัย เพื่อ ลูกเพื่อหลานที่เป็นคนดีต่อไปจะได้จดจำจารึกจะบ้าง เป็นอย่างนั้นเหมือนกับพระ เถรานุเถระที่ยอมสละชีวิตตัวเองที่เวียดนามได้ เห็นไหมนะ อันนั้นไม่ได้ประมาทจากช่องพระครูอาจารย์นะยกไว้ไหนก็ไหนก็มองหากต้องการเห็นความสามัคคีเกิดขึ้น แค่นี้เราทำไม่ได้เฉลย แล้วเราไม่ละอายตัวเองเลย พวกเราจะหน้าด้านขนาดนั้นเลยเพื่ออะไรเพื่อความอยากดังของพวกเราแค่นั้นเหรอ หรือว่าอยากดังกันทั่วโลกดินแดนเลย ไม่มีผู้อยากดีอย่างนั้นเลย หรือยังไง ถ้าอยากดีก็ต้องดีตามหลักธรรมหลักวินัยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระก็ต้องดีตามศีล227 ข้อก็ต้องดีตามนั้นอย่างสมบูรณ์ที่จึงจะเป็นพระเป็นสมณะที่เต็มบาท อันนี้เป็นพระไม่เต็มบาทที่ มีพระโกโลโกโส พระเลอะเทอะเต็มโลกเต็มสงสารนั่นแหละมีแต่พระอยากดังไม่มีพระอยากดี แต่อยากค้านก็ค้านก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย มันจะเบะกันเข้ามาว่าหลวงพ่อน้อยจะไปตกนรกนะจะว่า <laughs> พวกเธอเป็นศาสนาอะไร หลวงปู่ก็จะถามคืน พวกเธอเป็นศาสนาอะไร ลัทธิอะไร ลัทธิอยากเด่นอยากดังลัทธิหิวแสงหรือไง นั่นไม่ใช่ศาสนาพุทธเหรอ ที่พระเจ้าสอนนี่ให้ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ ละความทะเยอทะยานอยากผู้ปฏิบัติธรรมในธรรมในวินัยนี้จะไม่มีความอยากเด่นอยากดังมีแต่ความอยากดี ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย เพราะธรรมวินัยนี้ไม่ได้สอนให้อยากเด่นอยากดัง แต่สอนให้อยากดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือจะเอายังไงใครจะค้านก็ค้านเราไม่ค้านก็ก้าวไก่นี่นี่เรื่องของไก่เรื่องของมันก็จริงแต่นี่เรื่องของพระพุทธศาสนา เราจะเป็นพวกกปีทำลายหลักธรรมหลักวินัยทำลายหลักคำสอนพระเจ้าเหรอแล้วพวกเราบวชมาทำไมแล้วมาปฏิบัติธรรมตามพระพุทธศาสนาทำไม นั่นเอาตอนนั้นเป็นเครื่องวัด นับวันที่จะเสื่อมไปเสื่อมไปดังที่เห็นนั่นแหละ แล้วก็ว่าไม่ว่าคนนั้นคนนี้นะที่พูดนี่ เราเพียงพูดเป็นกลางๆเพื่อต้องการความสามัคคี อยากเห็นพระดีหนึ่งในแสน อยากเห็นอุบาสิกาดีหนึ่งในแสนที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา ว่าหนึ่งในแสนนั้นจะมีคนดีพูดจริงทำจริงเพียงคนหนึ่ง อยากเห็น ที่พูดนี่เพื่อความอยากดีเพื่อความอยากเห็นคนดีไม่ได้พูดเพื่อความอยากเด่นอยากดัง ไม่ได้หิวแสงเหมือนที่หมู่คณะหรืออุบาสกอุบาสิกาจากช่วงหลวงปู่หลวงตารูปนี้ ถึงมีแสงก็ไปแล้วเลยออดอ้อนเฉาะเลาะเฉาะเลาะกับพวกเธอแล้วนี่ ไปประจบประเจงเรียกแข้งเรียกขาเขาเลือหัดแล้วนี่ ทำไมจะต้องเปี้ยงเอาธรรมเอาวินัยเป็นเครื่องวัดล่ะ เห็นความสามัคคีปองดองเกิดขึ้นในพุทธศาสนาในกึ่งพุทธกาลไม่ใช่อะไรหรอกนี่บุญนะนี่ เราทำบุญ เราไม่ได้ทำบาปนะ ทำบุญตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงจะได้บุญ ไม่ใช่ว่าทำบุญตามประเพณี ตามความคิด ที่เร็วๆซ้ำๆของตัวเองว่าใช่ว่าถูก อย่างนั้นเราถือพระพุทธศาสนาทำไม ถ้าคิดว่าทำดีตามความคิดของตัวเองตามทิฏฐิมานะของตัวเอง ถือพระพุทธศาสนาทำไม นั่นเป็นเครื่องวัด นี่เอาความตความจริงนั้นดูเป็นเครื่องวัด ปู่หลวงตาอยากเห็นพระดีไม่อยากเห็นพระดัง อยากเห็นอุบาสกอุบาสิกาดีไม่อยากเห็นอุบาสกอุบาสิกาดัง แยกแยะให้มันถูกนะดีแบบไหนดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระต้องดีตามหลักพระวินัยของพระศีลของพระต้องไม่ด่างพร้อยถึงจะเป็นพระเต็มบาทไม่ใช่เปรตในเพศของพระเหลืองที่พระเจ้าทรงบัญญัติ เห็นไหมล่ะไม่ใช่มหาโจรปล้นศาสนา หรือเจ้ายังไง จะยังไงมาคุยกันจะยังไงมาพูดกัน ถ้าไม่เอาความสัตย์ความจริงคุยกันพูดกันและไม่เอาความสัตย์ความจริงออกแสดงแล้วจะเอาอะไรออกแสดง หลวงปู่ไม่ได้หิวแสงนี่ไม่ได้อยากดังนี่แต่หลวงปู่อยากดี ใครจะว่าใครจะดุด่าว่ากล่าวใครจะประมาทจาบจ้วง หลวงปู่ไม่ได้ลงทานนะ เพราะหลวงปู่เป็นขอเป็นพระดีตามศีลที่พระเจ้าทรงบัญญัติตามธรรมะคำสอนของพระเจ้า นี่จะบอกว่าเราไปมาจากจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ก็ปกพร้อมเสมอไง ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเสมอพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ดีผู้เลิศผู้ประเสริฐ กราบเทพเท้าขอขมาอยู่ทุกวันเวลาเทศไม่ได้เทศเพื่อต้องการเด่นต้องการดังนี่ เทศเพื่อต้องการเห็นคนดีเห็นพระดีตามศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น วันนี้ถือว่าก็อยู่ในช่วงใกล้จะเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย สุขภาพร่างกายก็เริ่มที่จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลาของพวกเราที่ปรับสภาพไม่ทัน เหมือนไปเยี่ยมลูกศิษย์เมื่อวานนี้แหละ ท้องก็โตขึ้นแล้ว เลือดก็เริ่มไหลออกมาตามจมูกบ้างนี่เลยทำให้พวกเราพิจารณาแต่ต้องเห็นความไม่เที่ยงของสังขารของร่างกายนี้ และทำไมจึงพากันทำความชั่ว และทำไมจึงพากันอยากดัง และทำไมจึงพากันหิวแสง ทำไมจึงไม่พากันอยากดีบ้างเดี๋ยวก็จะตายเท่านั้น ดังแล้วได้อะไรไป เด่นดังแล้วได้อะไรไป ทำไมจึงไม่เอาคุณงามความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ติดในจิตในใจไปให้มากๆก่อนที่จะหมดลมหายใจ นั่นเมื่อหมดลมหายใจแล้วความดังเอาไปได้ไหมล่ะ มันไม่ได้ได้แต่ดี ที่ติดในจิตในใจหรือได้แต่บุญและบาปที่ติดในใจของพวกเธอไป ต่อภพต่อชาติต่อไปอีกโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ความเด่นดังก็ต้องทิ้งหมด ถ้าผิดพระวินัยปั๊บนั่นนรกมหาเวจีเป็นที่ไปปั๊บล่ะ ผิดหลักคำสอนของพระเจ้าปั๊บก็นั่นแหละ ขนโคนะลงนรกเขาโคขึ้นสวรรค์ ผู้เห็นนึกเป็นฆราวาสนู่น เห็นชัดเลยจนขอท่านพญายมมาบวช ก็มีแต่พระเถรเณรชีอุบาสิกาตกนรกขุมนั้น หน้าตาน่าเกลียดทุเรศร้องโอดโอยโหยหวนด้วยความทุกข์ทรมาน มีแต่ชาวพุทธส่วนมาก พระเด่นพระดังโน่นอยู่ในนรกโน่น พระดี ไม่มีในนรก คือดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีในนรกมีแต่พระเด่นพระดังอยู่ในนรก คือเด่นดังผิดพระวินัยนะ ไม่ใช่เด่นดังตามธรรมตามวินัยนะ ถ้าเด่นดังตามธรรมตามวินัยก็เด่นดังเหมือนพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเหมือนเอตทัคคะผู้เลิศ นั่นเด่นดังตามธรรมตามวินัย ทั้งเด่นทั้งดังทั้งดี นั่นไอ้พวกเราทุกวันนี้มีแต่เด่นดัง ไม่มีคุณงามความดีเข้าไปเจือปนเลย หิวแสงทำไงกูจะดัง คนจะมาศรัทธากูมากลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอจึงจะเพิ่มพูนพอกพูน มันก็ได้แค่นั้น เห็นนรกเห็นสวรรค์ที่เป็นของแท้เหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้ไหมเห็นตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น จนขอท่านพญายมมาบวช บวชแล้วจะให้หลวงปู่ทำอัปรีเหมือนหมู่เหมือนคณะไม่มีอีกแล้วตลอดอนันตกาล เราจะทำคุณงามความดีดีที่สุดตามธรรมตามวินัย ต้องการเป็นพระดีไม่ต้องการเป็นพระดัง ขอเป็นพระดีดีตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดจนเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล จึงขออนุโมทนากับพระดีอุบาสกอุบาสิกาดีทุกคนขอโมทนาด้วยสาธุ